ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้เนี่ยอยู่กับผมกับ James Sense เองนะครับก็วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพื่อนดูนะครับว่ามังกรตัวไหนสามารถผสมพันธุ์ได้ตัวไหนไม่สามารถผสมพันธุ์ได้และวิธีการหามังกรพวกนั้นเนี่ยหาอย่างไรนะครับอ่ะแต่ก่อนจะไปดูคลิปเนี่ยผมขอพูดอะไรอย่างหนึ่งนะครับคือใครเนี่ยที่คิดจะทักผมมาใน Facebook ส่วนตัวเนี่ยขอว่าอย่าทักมาเลยนะครับก็ทักมาทางด้านของแฟนเพจก็ได้นะผมเนี่ยมีแฟนเพจนะผมจะขึ้นไว้ให้นะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะแล้วก็อย่างหนึ่งก็ทักมาใต้คลิปได้นะครับแต่ขอร้องอย่าทักเข้ามาใน Facebook ส่วนตัวเลยนะครับเพราะผมเนี่ยบางครั้งเนี่ยผมอาจทำคลิปหรือว่าเล่นเกมอยู่เนี่ยคือมันขัดจังหวะมากๆเลยนะครับก็ทักเข้ามาในแฟนเพจแทนนะแล้วก็ทักมาใต้คลิปได้นะครับทางที่ดีเนี่ยทักมาใต้คลิปดีกว่านะเพราะว่าผมเนี่ยจะได้รู้นะครับว่าหมายถึงคลิปไหนนะครับแต่ใครที่ต้องการภาพหรือว่าข้อมูลประกอบเนี่ยทักไปในแฟนเพจนะครับอ่ะก็อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจด้วยนะ <laughs> โอเคมาพูดถึงวันนี้ที่สอนแล้วกันนะครับอ่าเอาวิธีการเข้าอันนี้ก่อนละกันเข้าไปที่เพื่อนๆสังเกตนะครับว่ามันจะมีเขียนอยู่นะว่ามังกรเรามีกี่ตัวข้างบนน่ะคือเพื่อนๆเนี่ยกดเข้าไปตรงนั้นนะครับตรงรูปแว่นขยายปึ๊บมาหน้านี้นะครับให้มาทางด้านตอนแรกมันจะเป็นอันนี้ให้มาตรงคำว่าดราก้อนแล้วก็มาตรงของอันนี้ครับอันสุดท้ายเลยอ่ะมังกรที่สามารถผสมพันธุ์ได้นี่ครับผมจะให้ดูก่อนคือจะเป็นมังกรลักษณะนี้ครับมังกรที่สามารถผสมพันธุ์ได้อ่ะเป็นยกยกเป็นแรงอื่นเลยแล้วกันแรง L เลยแล้วกันนะครับมังกรที่สามารถผสมพันธุ์ได้ก็เพื่อนๆจะเห็นไหมว่ามันจะดูได้นะครับเนี่ยที่มันสามารถ breeding ได้ในรูปหัวใจสีชมพูเนี่ยคือสามารถผสมพันธุ์ได้นี่ครับส่วนอ่ะเดี๋ยวอธิบายที่หลังนะนี่ครับเห็นไหมว่ามันจะมีรูปหัวใจสีชมพูนะครับมันสามารถผสมพันธุ์ได้อ่าก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับการผสมพันธุ์ได้อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้คือของรูปหัวใจแล้วนะคือสามารถผสมพันธุ์ได้ร้านต่อมาครับคือร้านค้าครับไอเนี่ยอันนี้คือร้านค้าเนี่ยมันหาจากการที่เราเนี่ยซื้อใช้เพจซื้อในร้านค้านะครับอันนี้ยกเป็นมังกรทุกแรงแล้วกันอย่างพวกมังกรปกติเห็นไหมคือเราสามารถซื้อได้ในร้านค้านะครับดูยังไงดูก็ดูตรงนี้นะครับเห็นไหมว่าจะมีรูปร้านค้านะครับแล้วมันสามารถผสมพันธุ์ได้ด้วยนะครับมันมีรูปหัวใจคู่ขึ้นมาแล้วก็มีรูปร้านค้าเนี่ยอันนี้คือสามารถซื้อได้นั่นเองนะครับประมาณนี้โอเคต่อไปรูปเขี้ยวครับ พี วี พี Arena ครับก็อย่างชื่อเลยคือมันต้องลงการต่อสู้นะครับ พี วี พี Arena คือเราต้องลงไปสู้อะนะสู้ในไหนก็คือสู้ในขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้โฆษณาเด้งโอเคเข้าไปที่รูปถ้วยทองนะครับสำหรับเมื่อกี้เลยนะอ่ะก็ Arena เนี่ยก็คือมาจากไอ้พวกมังกรพวกนี้นะครับนี่ไอ้พวกมังกรพวกนี้นะครับคือเราสู้แล้วเราก็จะได้พวกมันนะโอเคไปต่อไปอยากให้เพื่อนรู้นะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้หามังกรกันได้นะต่อไปก็รูปดาบนะครับรูปดาบมีปีกอันนี้เนี่ยหาจากในโคลอสเซียมนะครับเนี่ยพวกมังกรพวกนี้เนี่ย มีมังกร L ด้วยนะ หาจากโคลอสเซียมครับ โคลอสเซียมคืออันไหนนี่ รูปอันเนี้ย ปึ๊บ เขาเรียกโคลอสเซียมเปล่าผมไม่รู้อะนะครับ แต่ผมเรียกอย่างนี้แล้วกัน เนี่ยก็คือให้เราเนี่ยสู้กับไอ้มังกรพวกนี้นี่ครับ คือเราเนี่ยต้องมีมังกรที่ตรงตามลักษณะที่มันต้องการนะครับ ผมขาด เอ่อ เห็นไหม ก็กดดูได้นะครับว่าเราขาดอะไร ผมขาดน้ำแข็งสายฟ้าอะไรเงี้ย อันนี้ขาดอะไร ขาดมังกรแสง เลเวลยี่สิบ นะครับ ใช้เลเวลตามเกณฑ์ที่มันกำหนดนะครับ อ่า แล้วส่วนพวกมังกร L เนี่ยผมปลดล็อกมาหมดละ ไปดูตัวต่อไปแล้วกัน อ่า แถวบนหมดแล้ว ต่อไป พี วี พี Arena อ๋อ พวกนี้คืออันเมื่อกี้นะครับ อันที่เข้าไปในการต่อสู้นะ อ้าว แล้วนี่คืออะไร ประเด็นนี้ครับ อ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ะ แต่ไอ้ พี วี พี Arena ก็คือของลง Arena นะครับ ถ้วยแชมป์มันเมื่อกี้เลย อ่ะ ต่อไปนี่ครับ การ์ด อันนี้คือ น่าจะเป็นกิจกรรมในการเติมแต่ละรอบนะ น่าใช่นี่ครับ เป็นมังกรสามธาตุ น่าจะเป็นเช่นนั้น อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ะ ต่อไปครับ มังกรโลกโบราณครับ อันนี้มังกรโลกโบราณก็คือเราไปผสมในอีกโลกหนึ่งนะครับ อีกโลกหนึ่งเข้าอย่างไรก็คือมาตรงนี้ครับ เพื่อนๆเห็นไหม ในเกาะที่สองนะครับ อันนี้เกาะแรกที่เราเล่นนะครับ ตั้งแต่เราเริ่มเล่นเลย ก็เลื่อนมาเกาะที่สองครับ แล้วก็มันจะมีรูปมังกรที่เป็นรูปวาร์ปอยู่เนี้ย คือผมไม่แน่ใจว่าเลเวลเท่าไหร่ถึงเปิดนะครับ ก็กดเข้าไปมันก็จะเข้าได้เลย แต่ก่อนที่เราจะเข้ามารอบแรกเนี่ยมันก็จะขึ้นรูปโหลดมาก่อนนะครับ เนี่ยก็จะเป็นมังกรโลกโบราณนะครับ มีตามฐานอะไรเนี่ย อย่างฐานนี้ผมก็มีมังกรอยู่ตัวหนึ่ง ผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้มังกรพวกนี้เนี่ยมันเอาไปโลกนั้นได้ไหม มันไม่น่าจะเอาไปได้นะครับ มันต้องผสมพันธุ์เอาไปนะครับ มันก็วัดดวงนะว่าจะได้หรือไม่ได้ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบพวกมันเท่าไหร่นะครับ มันไม่ชนะธาตุปกติที่เขาเล่นกัน โอเคไปดูตัวต่อไปแล้วกัน ดูท่า เอ้ย ดูวิธีการนั้นต่อไป อันต่อไปนี่ครับ Dragon Collection Dragon Collection Dragon Collection อ๋อ Dragon Collection นี่ครับ เป็น Dragon ที่เก็บจาก Collection อันนี้ นี่ไง อันนี้ครับ Collection นะครับ ก็มี Dragon Collection กดมาอย่างนี้ก็จะเจอนี่ครับ คือเราเนี่ยต้องสะสมมังกรให้ครบตามกำหนดมันนะครับ เนี่ยกดนะครับ สมมุติเราจะเอาตัวไหน คือเราต้องดูนะว่ามันต้องใช้ตัวไหนผสมบ้าง ปึ๊บ เดี๋ยวจะขึ้นผมเหลือ กบนะครับ ดินสายฟ้า เฮ้ยมังกรสวยนะ น่าจะสวย ดู ดู ดูภาพไม่ค่อยออก Novia N O V I C E อ๋อ N O V I C E N O V I C E N O V I C E ทำไมหาไม่เจอวะ No อ๋อ ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ ไม่เจอ ผมพิมพ์ผิดเหรอวะ ก็ไม่ผิดนะ ทำไมหาไม่เจอวะ อ๋อ เนี่ยดูได้แล้วดูได้ เป็นมังกรซีที่สวยมากๆ โอ้ สวยมากครับ ก็เนี่ยมาดูได้นะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการมังกรตัวไหนนะ ก็เก็บตามมังกรภาพให้ครบนะครับ ส่วนไอ้พวกมังกรเก่งๆเนี่ยมันคือมันต้องเก็บมังกรในระดับเดียวกันคือมันจะยากมาก ต่อไปเป็น อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ไม่มีนะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ผมพิมพ์อยู่นี่ว่ะ มังกรอันนี้ อ๋อเป็นมังกร มังกรธาตุนะครับ มังกรธาตุพายุ คือสามารถผสมพันธุ์เอาได้เนี่ย เป็นมังกรที่ผสมเอาได้ดีครับ แต่ไม่ทุกตัวนะ เป็นบางตัว มันคือมังกรอะไรวะ ผมไม่แน่ใจอะว่ามันต้องหาอย่างไร แต่เป็นมังกรธาตุวนหมดเลยนี่ครับ อ่าต่อไป Special Time นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นมังกรกิจกรรมนะครับ เป็นมังกรกิจกรรม มังกรเวลาระยะเวลาในการซื้อหรือระยะเวลาในการผสมพันธุ์นะครับ ก็จะเป็นมังกรกิจกรรมพวกเนี้ย คือเพื่อนๆดูสังเกตนะครับ มันจะเขียนเป็นรูปนาฬิกาเนี่ย คือมันเป็นมังกรที่ไม่สามารถผสมพันธุ์ได้ แต่ว่ามันสามารถรับในกิจกรรมได้นี่ครับ หรือว่าการเปิดขายแบบเนี้ย เอ่อ อะไรวะเนี่ย ผมไม่แน่ใจอ่ะ มันซื้อจากไหน ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันนี้มันคืออะไร เพราะผมเพื่อนๆก็ มันมันไม่น่าจะเกี่ยวนะ ผมไม่มีเลยนะมังกรเนี่ย ผมไม่รู้ว่าหาจากไหนอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการดูมังกรนะว่ามังกรตัวไหนเนี่ยสามารถผสมได้ มังกรตัวไหนไม่สามารถผสมได้นะครับไม่เรียกว่าเป็นมังกร summon วะไม่น่าจะเกี่ยวนะ มังกร summon ไม่น่าจะเกี่ยว มังกร summon ก็สวยเนี่ยเพื่อนๆลองมาดูนะว่าครบ summon หรือยัง มันก็สวยดีนะครับ อ่าเดี๋ยวเลือกก่อน ผมชอบนะครับไอ้มังกรที่มันเป็นธาตุ infinity เนี่ย คืออยากเอามาใส่ไว้ให้มันเยอะๆเนี่ย เพราะว่ามันให้เงินเราเยอะมาก แต่มีมังกรปกตินะครับ มันก็สวยดีเหมือนกัน ก็ลองมาดูนะว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถ summon ได้หรือเปล่านะครับ ก็มาพูดถึงกิจกรรมนี้นะครับสำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับ นี่เห็นไหม คือผมเนี่ยสอนโปรในคลิปที่แล้วไปแล้วนะครับ ก็คือวิธีการหาเจ้าตัวนี้นะครับ มันเป็นมังกรที่เก่งมากๆ หาอย่างนี้นะครับ เป็นมังกรที่แบบได้เงินผลไม้ด้วยก็ได้ทองด้วยแปลกดีนะครับ โอเคคลิปนี้เนี่ยไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็ขอจบกันนะครับก็ถ้าใคร อะไรวะเนี่ย ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์และก็ปุ่มให้ผมด้วยนี่ครับไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเอ้ย อันนี้มังกรเกรด L นะครับ โอ้โหเท่มาก เดี๋ยวเรามาเร่งเวลาให้เจ้าตัวนี้แล้วก็จะมาดูนะครับว่าเราจะได้กี่ดาวนะครับเดี๋ยวไว้ลงคลิปอื่นแล้วกันโอเคไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับผม